พระครูสิริธรรมพานท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดระหารจังหวัดนนทบุรีค่ะ พระเดชพระคุณพระเถระองค์ที่สองนะคะที่ท่านนั่งอาสนะนะคะธรรมาสน์ตรงกลางนะคะ ท่านมีนามว่าพระครูสุทธิปริยยาธรท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครค่ะและพระเดชพระคุณพระเถระรูปที่สามนะคะซึ่ง อยู่องค์สุดท้ายนะคะก็คือพระครูปลัดสุวัฒน Bunditj คุณนะคะท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้ท่านจะมาเทศน์สามธรรมาสน์ให้พวกเราทุกคนนะคะได้น้อมนำธรรมะอันประเสริฐนั้นที่เป็น เหตุนะคะแล้วก็ข้อปฏิบัติในพระพุทธศาสนาทำให้กุลบุตรนั้นได้เรียนรู้ศึกษาข้อธรรมข้อวินัยเป็นการสืบสานพระศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงณปัจจุบันค่ะดังนั้นวันนี้เราก็จะได้น้อมระลึกนึกถึงเหตุการณ์เมื่อ 2,600 กว่าปีที่ผ่านมาค่ะและในวันนี้ก็เป็นข้อธรรมที่คุณอวยชัยสิงหสาคเรศได้ทิ้งไว้ให้พวกเราได้เห็นนะคะอย่างเช่นในครั้งนี้มี คณะสงฆ์และก็คณะสามเณรที่บวชในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีพุทธศักราช 2556 มาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วยเพื่อเป็น กริยาบุญเพื่อเป็นปัญญาคุณในตัวของเณรแต่ละรูปเองนะคะที่ท่านจะน้อมนำวิถีปฏิบัติของพระเถรานุเถระนี้นะคะไว้ในจิตใจจิตวิญญาณเพื่อที่จะได้ร่วมกันสืบสานพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะและข้อธรรมอันลึกซึ้งที่คุณอวยชัยสิงหสาคเรศได้ทิ้งให้พวกเราได้ดูได้เห็นในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราผู้เป็นพุทธศาสนิกชนก็จะได้ใช้ปัญญานี้ในการที่จะทำให้ตัวเองนั้นไม่ทุกข์ร้อนเกินไปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเพราะสุดท้ายเราก็หนีไม่พ้นซึ่งบทสุดท้ายดังที่คุณอวยชัยสิงหสาคเรศได้แสดงให้เราเห็นเป็นข้อธรรมอันสูงสุดที่ ทุกคนนะคะจะต้องประสบและก็พบเจอในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะในวันนี้พวกเราก็จะมีโอกาสนะคะได้อนุสตินะคะจากพิธีการที่องค์ครูบาอาจารย์ได้จำลองเรื่องราวสมัยปฐมสังคายนาครั้งแรกและในวันนี้นะคะคณะพระเดชพระคุณนั้นมีตั้งความตั้งใจมั่นนะคะที่จะก่อเกิดสภาพอันเป็นกุศลธรรมค่ะจึงได้หันหน้าเข้าสู่เมรุจำลองนะคะเมรุที่ตั้ง อยู่บริเวณกลางสนามหญ้านี้นะคะพวกเราทั้งหลายค่ะนี้เป็นแค่สังขารซึ่งเป็นรูปสังขารเท่านั้นแต่จิตวิญญาณของพี่อวยชัยสิงหสาคเรศนั้นอุดมมั่งคั่งไปด้วยกุศลที่มีโอกาสได้ปฏิบัติบุญในท่ามกลางคณะสงฆ์ซึ่งมีองค์หลวงปู่พุทธอิสระเป็นองค์อธิบดีสงฆ์ค่ะเช่นเดียวกับพวกเราทั้งหลายดังนั้นในวันนี้ค่ะจึงเป็นประดุจว่าเราร่วมกันในการส่งจิตวิญญาณของพี่อวยชัยสิงหสาคเรศนั้นสู่สวรรค์ชั้นที่เป็นสุคติภูมิสมแก่บุญกุศลที่พี่ได้ประพฤติปฏิบัติเป็นผู้นำทางของพวกเราค่ะส่วนงานในวันนี้นั้นเป็นเพียงแต่การสลายสังขารรูปเท่านั้นและเราก็จะมีโอกาสได้ร่วมกันเช่นนี้นะคะถือว่าเป็นพิธีการที่ก่อให้เกิดสภาพบุญกุศลในจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนเพราะเราจะได้เห็นว่าการดำรงชีพอยู่ในโลกนี้นั้นเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะคะสิ่งที่เราตั้งใจทำอันเป็นสภาพกุศลนั้นจะเป็นบุญหนุนเนื่องนะคะให้เรานั้นเดินทางในสังสารวัฏได้อย่างเป็นผู้ที่มีเสบียงบุญอย่างพร้อมพรั่งด้วยเหตุที่เราทั้งหลายนั้นมีบุญได้เกิดเป็นลูกหลานในครอบครัวธรรมะอิสระนั่นเองค่ะ ในวันนี้พวกเราทุกคนนะคะจึงมีโอกาสได้เจริญธรรมขั้นสูงในบวรพุทธศาสนานั่นก็คือเจริญธรรมขั้นปัญญาจากการที่เราจะมีโอกาสได้ฟังพระมหาเถระทั้งสามรูปนั้นได้แสดงเรื่องราวการจัดหมวดหมู่พระธรรมคำสอนในองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าให้เป็นหมวดที่เรียกว่าหมวดพระวินัยหมวดพระสูตรและหมวดพระอภิธรรมดังได้กล่าวในรุ่นต่อมาเรียกกันว่าพระไตรปิฎกนั่นเองค่ะ ค่ะในขณะนี้นะคะคณะสามเณรก็ได้เข้าสู่ที่พักนะคะในท่ามกลางมหาประชาชนเรียบร้อยแล้วและขอกราบเรียนเชิญพี่ๆสาธุชนทุกท่านนะคะมาร่วมรับบุญในปัญญาขั้นสูงสุดในพระศาสนาด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับพี่อวยชัยสิงหสาคเลศนั้นเป็นลูกศิษย์ในองค์ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่พุทธอิสระมาตั้งแต่ก่อนปีพุทธศักราช ลึกกตเวทิตาคุณในพี่อวยชัยสิงหสาคเรศค่ะจิตวิญญาณของพี่อวยชัยสิงหสาคเรศนั้นอยู่ในสุคติภูมิและในวันนี้เชื่อค่ะว่าด้วยญาณอันเป็นทิพย์ของจิตวิญญาณในพี่อวยชัยสิงหสาคเรศจึงสามารถมองเห็นจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์หมดจดงดงามของทุกผู้ทุกท่านทุกสาธุชนทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะที่มาร่วมในพิธีการ พระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแด่พี่อวยชัยสิงหสัคเรศซึ่งเป็นการสลายร่างนั่นเองนะคะร่างนี้เป็นเพียงรูปค่ะแต่ว่าในส่วนที่เป็นจิตวิญญาณของพี่อวยชัยสิงหสัคเรศนั้นเป็นวิญญาณที่อาจนะคะชำระด้วยกุศลธรรมในองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างสม่ำเสมอดังนั้นวิญญาณของท่านจึงในขณะนี้ปฏิสนธิอยู่ในสุคติภูมิค่ะและในวันนี้ก็มีโอกาสนะคะเชื่อมั่นว่าด้วยทิพยานพิเศษนั้นท่านก็จะเห็นถึงความกตเวทิตาที่พวกเราทุกคนตั้งใจจัดสรรการงานในวันนี้ให้สำเร็จประโยชน์ก่อเกิดปัญญาญาณในท่ามกลางลูกหลานพุทธศาสนิกชนทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาถึงณมหาสมาคมแห่งนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่ากลางสนามด้านหน้าอุโบสถนี้ก็จะมีพระเดชพระคุณพระมหาเถระนะคะทั้งสามได้เตรียมที่จะจำลองเรื่องราวพวกเราย้อนรำลึกไปถึงเมื่อ 2,600 ปีมาแล้วมีการปฐมสังคายนาเกิดขึ้นนะคะในวันนี้เราจะมีโอกาสได้ยินได้ฟังเรื่องราวและการที่เห็นภาพเช่นนี้จะทำให้เราจดจำเรื่องราวได้แม่นยำและสามารถเล่าขานสู่ลูกหลาน
ลูกขอกราบอาราธนานิมนต์คณะสงฆ์ที่จะสวดแจง จำนวน 25 รูปขึ้นสู่อาสนะที่นั่งเจ้าค่ะกราบอาราธนานิมนต์เจ้าค่ะ
ค่ะสำหรับเพื่อนสาธุชนนะคะที่มาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งในวันนี้องค์ครูบาอาจารย์องค์หลวงปู่พุทธอิสระนะคะก็เป็นประธานให้แก่เหล่าลูกหลานนะคะสำหรับพิธีการสำคัญในวันนี้เป็นการสลายร่างที่อวยชัยสิงหสาคเรศค่ะจึงได้จัดให้ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้มีโอกาสได้บุญได้กุศลอย่างเต็มเปี่ยมในบวรพุทธศาสนา ซึ่งบุญกุศลนั้นก็จะเริ่มด้วยทาน แล้วก็ศีล และที่สุดก็คือการเจริญปัญญาค่ะ ปัญญาของพวกเรานั้นจะเติบโตงอกงามในวันนี้ในท่ามกลางการเทศแจงคำว่าแจงก็คือการแจกแจงนั่นเองค่ะ เป็นการจัดหมวดหมู่พระธรรมคำสอนในองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเรื่องราวการเทศแจงนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อปฐมสังคายนาครั้งแรกณที่นั้นนะคะดังที่มีโอกาสกราบเรียนให้เพื่อนทั้งหลายมีโอกาสได้ทราบเป็นเบื้องต้นว่าในครั้งนั้นเมื่อพระมหากัสสปะได้ยินเรื่องราวของการเสด็จดับขันธปรินิพพานจำไม่ผิดนะคะว่าเป็นสุภัททะนะคะซึ่งเป็นพระภิกษุที่บวชเมื่อแก่นั้นไม่มีความโศกเศร้าเสียใจกับยินดีว่าต่อไปนี้จะไม่มีใครที่จะคอยติเตียนพวกเราอีกแล้วเมื่อเห็นภัยเกิดขึ้นกับพระธรรมคำสอนในพระศาสนาว่าหากว่าละเลยไม่มีการจัดหมวดหมู่หรือสืบสานเรื่องราวให้เป็นหลักฐานแล้วก็จะกระจัดพัดพรายไปหลังจากการเสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้าค่ะ ดังนั้นพระมหากัสสปะจึงได้อาราธนานิมนต์พระอรหันต์500 รูปด้วยกันนะคะมาเป็นองค์ประจักษ์พยานเพื่อที่จะร่วมเข้ารับฟังในการปุจฉาวิสัชนาในท่ามกลางพระมหาเถระ3รูปด้วยกันในครั้งนั้นก็มีพระมหากัสสปะนะคะเป็นองค์ประธานในการถวายข้อปุจฉาองค์วิสัชนาก็คือพระอุบาลีซึ่งเป็นเอตทัคคะด้านพระวินัยและพระอานนท์ซึ่งพวกเราทราบกันดีว่าเป็นพุทธอุปถากและเป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวอย่างใกล้ชิดในพระธรรมคำสอนนั้นจะเป็นผู้ที่วิสัชนาในส่วนที่เป็นพระสูตรและในส่วนที่เป็นพระอภิธรรมซึ่งในวันนี้ก็จะมีการจำลองเรื่องราวโดยย่อนะคะการที่จะทำให้มีความทรงจำได้ดีนั้นนอกจากฟังแล้วก็ยังมีโอกาสเห็นด้วยตาด้วยดังนั้นการที่เมื่อสักครู่นี้พิธีกรกลางของบุญยสถานวัดอ้อน้อยธรรมอิสระได้อาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณ 25 รูปเข้าประจำณอาสนะที่นั่งนั้นเป็นประดุจว่าในครั้งนั้นค่ะพระอรหันตสัมมาสัมพุท ถ้า องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ในการปฐมสังคายนาครั้งแรกนั้นก็มีพระอรหันต์500
ฮัลโหล
รูปมาเป็นประจักษ์พยานมาร่วมในการรับฟังว่าหากว่ามีข้อท้วงติงก็จะได้มีการแสดงอย่างเปิดเผยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการสืบสานภูมิปัญญาเรื่องราวนะคะในทางธรรมในบวรพุทธศาสนาค่ะ
ขอโอกาสคุณโยมโฆษกนะ ในเวลาพระราชทานเพลิงศพนั้นกำหนดในเวลา 14 นาฬิกา กำหนดเทศประมาณชั่วโมงหนึ่ง เริ่มเวลาเทศ 14 30 12:30 เพราะเวลาเทศจะใช้เวลามาก อย่างน้อยๆก็1 ชั่วโมง เพราะนั้นเวลาจำกัดนะ ขอเชิญโยมที่เป็นเจ้าภาพได้จุดธูปเทียนเริ่มได้เลยเจ้าค่ะ ก็เชิญโยมโฆษกได้เชิญประธานได้จุดธูปจุดเทียนเลย เดี๋ยว
ที่พวกเรามีโอกาสได้ร่วมในพิธีการที่หาได้ยากยิ่งนี้ ก็คือการเทศแจงและการสวดแจงในวันนี้นั่นเองค่ะ